ครับสำหรับเนื้อหาส่วนนี้นะครับเป็นเนื้อหาพิเศษเกี่ยวกับท่านที่สนใจที่จะรับคำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาในการลงทุนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆโดยที่ผมจะเป็นคนแนะนำให้นะครับเวลาที่ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA นั่นแหละครับเวลาที่จะเปิดบัญชีสำหรับซื้อขายกองทุนนะครับเพราะว่าตัวแอปพลิเคชันนี้มันสามารถใช้ในการซื้อขายกองทุนได้ด้วยนะครับกดเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ให้ใส่ตัว Referral Code นะครับซึ่งก็จะเป็นเลขใบอนุญาตการลงทุนของผมนั่นเองนะครับคือ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับตัวเลขหกตัวนะครับนะครับหรือจะสแกนตัว คิว อาร์ Code ตรงด้านขวามือนี้ก็ได้นะครับแล้วมันก็จะลิงก์ไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็เข้าไปในส่วนของการเปิดบัญชีนะครับสาเหตุที่ผมแนะนำตรงนี้ด้วยนะครับก็เพราะว่าในแง่ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะซื้อเรียกว่ากองทุนรวมเกือบที่จะครบทุกๆบลจ.นะครับปัจจุบันเนี่ยก็คือมีสิบเก้าแห่งบอกได้เลยว่าในแง่ของการครอบคลุมเนี่ยนะครับกองทุนที่มี performance มีผลประกอบการดีๆนะครับก็สามารถซื้อขายได้ทั้งหมดแล้วนะฮะมันก็จะสะดวกในแง่ที่เราสามารถที่จะซื้อกองทุนของทุกๆที่ได้เลยผ่านจากมือถือนะครับผ่านแอปพลิเคชันของท่านได้เลยนะครับบลจ.ที่มีการวงสีแดงๆนั่นก็คือเป็นเรื่องของตัวบลจ.ที่มีการขายกองทุนสำหรับการลดหย่อนภาษีนะครับ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่มันสามารถซื้อผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ก็จะสังเกตว่าค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับสำหรับขั้นตอนการเปิดบัญชีนะครับสามารถเลือกได้นะเวลาที่ท่านเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วนี่อาจจะกดจากตรงเลือกแผนการลงทุนนะครับหรือสามารถไปกดเอาปุ่มเปิดบัญชีการลงทุนเปิดบัญชีลงทุนกองทุนรวมด้านล่างที่เป็นปุ่มสีเหลืองๆส้มๆนะครับตรงนั้นก็สามารถที่จะกดได้เลยเวลาที่เข้ามาแผนลงทุนนะครับก็จะมีด้านล่างนะครับจะมีเรื่องของปุ่มสนใจเปิดบัญชีนะครับซึ่งตรงนี้ย้ำอีกทีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับท่านเปิดไว้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะฮะเข้าไปเลือกตรงปุ่ม One Day Open Account ครับกรอกข้อมูลนะครับจะมีหลักๆจะมีแค่สี่ขั้นตอนเองนะครับอันแรกคือข้อมูลการเปิดบัญชีพอกดเข้ามาเนี่ยก็จะเจอส่วนที่เป็นประวัติทั่วไปนะครับก็ตรงนั้นให้กรอก Referral Code ที่บอกไปนะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับแล้วก็ กรอกรายละเอียดนะตามขั้นตอนอื่นๆตามที่ระบบจะให้ท่านกรอกเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้สะดวกมากๆนะครับแล้วก็ใช้งานค่อนข้างจะง่ายก็ทำไล่ตามไปนะครับไปประเมินความเสี่ยงในขั้นตอนที่สองแล้วก็ขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการให้ถ่ายเซลฟี่กับบัตรประชาชนของตัวเองนะครับถ่ายอาจจะต้องดูในแง่ของแสงเงานิดนึงนะครับวัตถุประสงค์คือเขาจะเช็ค ใบหน้านะครับเทียบกับรายละเอียดกับภาพในตัวบัตรประชาชนเพราะนั้นตรงนี้ก็ถ่ายให้ชัดแล้วก็ระวังอาจจะเรื่องระวังเรื่องพวกแสงสะท้อนอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็บางทีมันมืดแล้วมันมันจะมองไม่เห็นนะฮะตรงนี้ก็อาจจะ ทำให้ รูปถ่ายไม่ผ่านแล้วท่านอาจจะต้องมาถ่ายใหม่นะครับซึ่งมันก็จะ เรียกว่าทำให้ process การเปิดบัญชีตรงนี้มันมันใช้เวลานานกว่าปกติไปนิดนึงนะครับส่วนอันที่สี่คือเรื่องของข้อมูล คู่สมรสแล้วก็บุตรแล้วก็สถานที่ทำงานครับตรงนี้ทางระบบเนี่ยก็เข้าใจว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าข้อมูลไม่อยู่กับตัวนะจำไม่ได้ต้องไปค้นดูก่อนอันนี้สามารถที่จะกลับมากรอกทีหลังได้นะครับในแง่ของการซื้อขายกองทุนนะครับมันก็จะมีเรื่องของบริการการหักบัญชีการซื้ออัตโนมัตินะครับแล้วก็รวมถึงการคืนเงินเวลาที่เรามีการขายหน่วยลงทุนแล้วก็ได้เงินมาด้วยนะครับบัญชีที่แนะนำให้ใช้ในการเชื่อมต่อสำหรับบริการเหล่านี้ก็คือสี่ธนาคารนะครับกสิกรกรุงศรีไทยพาณิชย์แล้วก็แบงก์กรุงเทพนะครับก็เลือกอันไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับแต่ถ้าจะแนะนำเพื่อความรวดเร็วแล้วก็สะดวกที่สุดจะเป็นของกสิกรนะครับถ้าท่านมีเพราะว่ามันสามารถที่จะเข้าไปเรียกว่าอนุมัติเรื่องของการหักบัญชีเนี่ยผ่านแอปตัว K K Plus ได้ด้วยนะครับซึ่งเข้าใจว่าหลายๆท่านที่ใช้กสิกรอยู่เนี่ยก็น่าจะใช้บริการนี้อยู่ด้วยนะครับก็จะ เรียกว่าใช้เวลาในการอนุมัติการเปิดบัญชีตรงนี้ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหน้าจอถ้าหากท่านใช้กสิกรนะครับก็จะมีระบบลิงก์กับตัว K Plus นะครับที่ให้เรากรอกเพื่อที่จะอนุมัติการหักบัญชีอัตโนมัติตรงนี้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับหรือถ้าท่านไม่ไม่ได้ไม่สะดวกนะครับก็ใช้ ถ้าเป็นของธนาคารอื่นก็อาจจะเป็นผ่านระบบ iBanking หรือ Internet Banking ของธนาคารนั้นๆนะครับหรือไปทำรายการผ่านที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับหรืออันสุดท้ายนะครับก็คือว่าอาจจะใช้เป็นการทำรายการผ่านเอกสารก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตัวอย่างนะครับเช่นสมมุติเมื่อเปิดลงทุนบัญชีการลงทุนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีปุ่มให้เพิ่มบัญชี Tax Saving ที่บอกเมื่อสักครู่นะครับกรอกกรอกข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็เป็นรายละเอียดนะฮะที่โชว์ในหน้าจออันนี้นะครับเวลาเปิดไปแล้วนะครับสำหรับบัญชี Tax Saving เนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาในการอนุมัติสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับในนี้ใส่ว่าเป็น หนึ่งถึงสอง วันทำการแต่ว่านะครับอาจจะคนเปิดต้องเรียนว่าตอนนี้คนเปิดเยอะมากครับอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนิดนึงนะอาจจะเป็น สามถึงสี่ วันทำการเพราะฉะนั้นรีบทำทันทีที่ท่านสะดวกก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านนะครับอันนี้ก็เป็นการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขั้นตอนทั้งหมดมีอะไรบ้างหรือถ้าเกิดจะใช้เอกสารนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็แจ้ง มีเรื่องของการดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดเข้าไปนะครับการส่งคำสั่งซื้อขายนะครับก็สามารถทำได้ทั้งตัวผ่านแอปพลิเคชัน อันนี้หมายถึงว่าถ้าการเปิดบัญชีของท่านทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำผ่านแอปพลิเคชันได้เลยหรือจะเป็นการทำทางโทรศัพท์นะครับการต่อสายนะครับ ก็จะมีผู้แนะนำการลงทุนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ FINNOMENA และก็ท่านนะครับสามสายก็ เพื่อที่จะรับคำรับออเดอร์นะครับหรือจะเป็นการส่งผ่านกระดาษเอกสารปกติก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่วิธีการที่น่าจะสะดวกที่สุดนะครับก็คือเป็นเรื่องของตัวแอปพลิเคชันว่าท่านสามารถทำผ่านมือถือของท่านได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการ ขายคืนพวกกองทุนลดหย่อนภาษี เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องติดต่อกับทาง โทรเข้าไปที่ทาง FINNOMENA โดยตรงนะครับเพราะข้อจำกัดในเรื่องของตัวกระบวนการเรื่องของการเช็คในเรื่องของสิทธิ์ลดหย่อนภาษีนั่นเองนะครับอ่าครับผมอันนั้นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็จริงๆท่านอาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะเราเปิดบัญชีตรงนี้เนี่ยแล้วผมได้อะไรนะครับที่มีให้ใส่โค้ดด้วยก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าสิ่งที่ผมจะได้นะครับก็คือจะเป็น โดยปกติครับเวลาที่ท่านมีการซื้อขายกองทุนเนี่ยนะครับ กองทุนจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ไม่ว่าท่านจะไปเปิดที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นการชาร์จเข้าไปในมูลค่าหน่วยลงทุนนะครับซึ่งก็จะเป็นบลจ.ที่เป็นเจ้าของหน่วยหน่วยลงทุนตรงนั้นก็จะเป็นการเก็บนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะซื้อผ่านแบงก์ผ่านแพลตฟอร์มอะไรอื่นๆนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นปกติอยู่แล้วแต่คราวนี้ถ้าเกิดท่านเปิดบัญชีกับ FINNOMENA ภายใต้การดูแล Referral Code ของผมตรงนี้นะครับก็คือจะมีผมเป็นผู้ดูแลนะครับแล้วส่วนค่าธรรมเนียมตรงนั้นเนี่ยเขาก็คือจะมีการแบ่งส่วนหนึ่งนะครับกลับมาที่แพลตฟอร์มตัว FINNOMENA แล้ว FINNOMENA ก็มาแบ่งให้ผมอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าผมผมได้อะไรผมก็จะได้ในส่วนแบ่งของค่าธรรมเนียมตรงนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าในแง่ของการให้คำแนะนำนะครับถ้าหากเป็น Account เป็นบัญชีที่อยู่ภายใต้การดูแลของผมตรงนี้ผมก็จะสามารถเข้าไปให้คำแนะนำได้นะครับเนื่องจากจะได้มีการสามารถเข้าไปดูข้อมูลที่ทุกท่านได้มีการลงทุนนะครับการสร้างแผนการลงทุนต่างๆนะครับรวมถึงในแง่กรณีถ้าเกิดมีการปรับพอร์ตนะครับใช้พอร์ตการลงทุนที่ทาง FINNOMENA ตั้งเป็นตัวตั้งต้นแล้วอนุมัติตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะมี ในแง่ของข้อมูลเวลาที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะมีการสับเปลี่ยนกองทุนการทำ rebalance กองทุนการ rebalance พอร์ตลงทุนก็แล้วแต่ตรงนั้นนะครับ ผมก็จะเห็นข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปอธิบายในรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับโดยอันนี้หมายถึงว่าเป็นส่วนเพิ่มเติมไปจากข้อมูลที่ทางระบบตัว FINNOMENA เนี่ยจะส่งเข้ามาให้ทุกท่านได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นผมเรียกถือว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้ได้มีการให้คำแนะนำได้ตรงตามความต้องการและก็ข้อจำกัดของแต่ละท่านมากที่สุดด้วยครับต้องยอมรับว่าในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนทั่วไปเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ด้วยเหมือนกันว่าผู้ลงทุนมีการลงอะไรไว้บ้างนะครับมีการกระจายความเสี่ยงไว้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเพราะมันจะส่งผลต่อคำแนะนำในการลงทุนหรือการใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือกองทุนต่างๆที่จะทำเพิ่มเติมเข้าไปเช่นเดียวกันนะครับก็เหมือนจับกับจะเป็นเหมือนกับเป็นคนช่วยคิดนะครับเป็นคนคอยให้คำปรึกษาเวลาที่ท่านอาจจะมีคำถามข้อสงสัยไม่แน่ใจอะไรต่างๆนะครับก็เรียกว่าเหมือนกับมีมุมมองของผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมเข้าไปในอีกด้านหนึ่งให้ท่านตัดสินใจได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นบริการพิเศษซึ่งไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมจากที่ท่านต้องจ่ายปกติอยู่แล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการลงทุนของท่านนะครับแล้วก็จะเป็นการดีนะครับถ้าหากให้ผมได้มีโอกาสช่วยดูแลให้คำแนะนำตรงนี้ต่อทำตามขั้นตอนที่แจ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ